นี่เพิ่นให้961
นี่ 961
ตัดเลนก็คือ61
แม่นก็ถือว่าเข่าเนาะ
เข้าหาไปทั่วละหาบ่ได้
เออ
นี่เพิ่นได้ใบเดียว
เพิ่นได้
มันหาหมดแล้วมันหาบ่ได้เนาะ
เออนี่ตัวนี้โซ่ดนบ่ได้
โซดนบ่ได้
จังไดมันหายาก
หายากหายาก
หายาก ครับ
ก็ถือว่าหมานอยู่
ลาผมครับไปเกี่ยวเขาอะไรยังไงมานอนฝัน
อ๋อได้ฮะ
ไปเกี่ยวเขาแล้วมานอนฝันเกี่ยว
ฝันต้องงวดเลยบ่นี่
ครับ
ไม่เข่าสองงวดเลยเด้
ครับ
งวดนี้ผมให้ยังสี่เลย
โอ
งวดนี้ให้สอง้โปเลยงวดนี้
ครับ
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ลำ
สวัสดีครับอาจารย์ลำนะครับผม
เป็นจังไดเนาะ
มื้อนี้ก็
ฝันดีครับ
งวดที่ผ่านมาได้
6
961
961
ครับ
เออ
เสียดายว่าคลิปมันลงแต่ต้นงวดเนาะ
ครับ
บ่ได้มาย้ำอีกเทื่อนึงเนาะ
บ่ได้มาย้ำเพราะว่าอยู่ข้างๆเฮือนเล่านี่
ครับ
ผมว่าสิมาอยู่
อืม
เผอิญว่ามีเสียงดังนะครับมีงานสดยายอมัน
อืม
นะครับก็ถือว่าเลขของอาจารย์ลำนี่เข่าเนาะ
อืม
เขามี หลักฐานบ่แม่นเอาตัวเก่ามา นี่เดี๋ยวมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอยู่ว่าเลขอาจารย์ลำเข่านะครับ
เออนี่เพิ่นให้961
นี่ 961
ตัดเลนก็คือ61
แม่นก็ถือว่าเข่าเนาะ
เข้าฮะนี่ละ
นะครับเบอร์โทรเพิ่นบอกว่าเห็นนะ
ข้างล่างนี่แหละ
ข้างล่างเป็นเบอร์โทรเพิ่นเด้อ
ครับ
นะครับ ฉะนั้น
อ่ะนี่แหละก็คือให้เห็นก่อนให้เห็นแล้ว
ให้เห็นแล้วว่า
อืม
เฮาบ่ได้ มาเว้าแบบลอยๆเนาะ
ครับ
เลขเพิ่นเข่าอีหลี
ครับ
นะครับ ได้หลายบ่
ยังพอได้ใส่อยู่ครับ
ได้พ่อได้ใส่
พอได้ปนอยู่
นี่
ครับพอได้ปน
ตัวนี้
เอ้ยใส่
ไหน อีหยังนี่
โอ้ได้ใบเดียว
ให้เบิ่ง
เอ
มัน้บ่มีเนาะ
ย มันบ่มีหาบ่ได้ว่าซั่น
หาไปทั่วละหาบ่ได้
เออ
นี่เพิ่นได้ใบเดียว
มันหาหมดแล้วมันหาบ่ได้เนาะ
เออนี่ตัวนี้โซ่ดนบ่ได้
โซดนบ่ได้
จังไดมันหายาก
หายากหายาก
หายาก ครับ
ก็ถือว่าหมานอยู่
ลาผมครับไปเกี่ยวเขาอะไรยังไงมานอนฝัน
อ๋อได้ฮะ
ไปเกี่ยวเขาแล้วมานอนฝันเกี่ยว
ฝันต้องงวดเลยบ่นี่
ครับ
ห่วย
เวลาไปเกี่ยวเขาแล้ว
โอ้เพิ่นให้ต้องงวดแล้ว
ครับมานอนฝัน มาในฝันว่า ไปเกี่ยวเขาก็คือถือผู้ยากแท้ลูกมันนะวะ
อืม
ป่านนี้ก็ หาเขาหาหน้าไม่พอแย่กินได้บ่ได้กินเขายักเทียบนะ ก็เลยถามว่าอยู่ไสแล้วก็เลยบอกว่าพุ่นละเป็นคนแถวละเอียดพุ่นละบอกเพิ่น
อืม ครับ
ป่านนี้เพิ่นก็เลยว่ากันหาเขาหาน้ำไม่พอแย่กินทุกยากป่านนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่สิเอาเลขให้เพิ่นว่า
อืม
ผู้ใดมาเข้าฝันนะครับนะ
อืม
ผู้เฒ่าอยู่พุ่นละดองผู้ตาอยู่บ่อนนั่นหมด มันสิเป็นศาลบางไงอยู่หั่น
ดอนปูตาหมู่บ้านเพิ่นบ่
สาร
บ่ครับอยู่
ก็แม่น่ะนะ
เออหมู่บ้านเลยผม
พุทธาหมู่บ้านเพิ่นน่ะละ
มันอยู่หน้าบนผมเกี่ยวเขาพอดี
มองนั่นอ๋ออาจารย์ลำไปเกี่ยวเขาอยู่มองนั่น
นี่ครับนี่แหละน้ำเพียงนี่
น้ำเพียงหัวเขาอ่ะ
ครับทั้งแบกทั้งผู้เดียวนั่น
อืม
สองไรก็เลี้ยวเลยเลี้ยววัน
แล้วว่าน อืม
เกี่ยวสองมือ
อืมเพิ่นมาเข้าฝัน
ทั้งแบกทั้งหยัง ครับมาเข้าฝันอยู่เฮียนผู้เฒ่า
แนมเห็นโตเพิ่นบ่
ก็ผู้เฒ่าผู้ชายครับ
ผู้เฒ่าผู้ชาย
เออเห็
อืมเห็นโตพร้อม
นตัวพอ
เออหลังจากที่เอาเขาไป
อืมห่วย
ละ
ให้เรากิน
อืม
มานี่ผมก็เลยฝันแล้วผมก็เลยลุกขึ้นนั่ง โอ้ยมันแม่นอีดีบ่นอวะนะ
อ่า
ว่าสงสัยเพราะเขียนเลขให้พ่อ
อืม
มันเขียนเลขให้พ่อมานี่
อืม
มันตัวแดงนะผมก็นอนไม่หลับเลยบัดนี้
อืม ครับ
ลุกขึ้นมานั่งจอกว่ายางไปยางกันไปก็มาอยู่บัดนี้
เออ
เมียขึ้นนั่น
อ๋อ
นั่นล่ะ
อย่ามันลืมอย่ามันลืมก็เลยประกล้าศนอน
ญาติหรือมันบ่กล้านอนบ่ท่าน
มาท่านได้นอนอยู่
ได้รับงีบเดียวนะ
โอ้เสือบหน่อยเดียวเอง
เออบ้านนี่ก็ เพิ่นก็มา ก็ยังแบบว่าเกี่ยวเขานะไม่ลูกเอ้ยมาเฮ็ดก็ทุกข์คือยากไม่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเพิ่นว่า
ครับ
เอาเขามันมาเกี่ยวให้เพิ่นซื่อๆดอกทั้งแบกทั้งหามเพิ่นว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวหาเขาหาน้ำไม่พอกินน่ะพอสิ
อืม
เขียนเลขให้เด้อเพิ่นว่า
อ
มาก็
ืม
โอ้ย เว้าคุยกันเขามาเดินเติบเด้อครับพ่อใหญ่นั่น
ครับ
ครับเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
คุยไปคุยมาบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า พ่อใหญ่จะเขียนเลขให้นี่ได้ลูกจำดีๆเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม
บัดนี้มาให้บัดแดงชื่อครึ่งเลย
โอ
โอ้
้
เลขสีแดง
โอ้ฝันต้องงวดเลยนี่
ตัวหัวเลย
ฝันต้องงวดส่วนมากซีเมนต์นี่เนาะ
ครับก็เห็นว่าหัวนั่นก็ฝันตัวหัว
ฟันเตาหมดแล้วแม่นเลย
ครับ
อย่างงวดที่แล้วเนี่ยก็ฝันต้องงวดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับไม่ว่าผมเขียนให้เลยนะ
อื
อืม
นี่ก็เขียนให้เลยนะเห็นบ่ลืมเราก็แต่บอก
ม ลืมแล้วข้าแต่ว่า
ครับเอามาไว้เอา
หืม
นี่ยัง
เขียนไว้นั่น
โอ้เลข
เอ้า นั่นพูน
เลข
นี่
บอกว่าพูดนั้นเลขเอาไม่ตัวไม่นะ
ตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุด
อ๋อเราเขียนไว้แล้ว
เลขต้นเสว่าแดงจึงคืง
ผมเขียนไว้เลย
แดงจึงคืง
อืม
ว่างวดนี้ผมฟันท่องเลย
โอ้
แล้วสิเขียนไป
งวดนี้
โอ้
งวดนี้ฟันธงเลย
จังสี่เลยครับงวดนี้
จังสี่เลยโอ
โอ้
พอมันเห็นแดง
สอง้ไห้สองโปเลย
ให้สองโปเลยว่าสัน
ครับให้สองผู
อืม
อยู่ใส่ละบาทนี่
อยู่ใส่ล่ะ
ผมแดงปั่นไปเลย
เขียนให้คอยปั๊บเขาก็ยัดใส่กระเป๋าเลย้ตี
โอ จักหยังเป็นหยังแล้วในกระเป๋าเพิ่นนะ
<laughs> อ่ะ
ฝันประมาณจักทุ่มครับนี่
ก็ มันอยู่ตีหนึ่งบ่ครับตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสอง
ครับเงียบเงียบไปเข้าเดียว ไม่ได้โดนซ้ำเพิ่นมาหา
อ๋อ บ่
ครับประมาณสัก2 ชั่วโมงนี่นะ
อื
ผมเงียบไป
มเพราะว่า
พี่ต้องเขียนเอาเอง
ครับ
นี่
ผมยังเขียนเอาเอง
เบิ่งเขียนเบอร์เพิ่นเขียนเลข
มีเท่านั้นละเลข
โอ
เพิ่น้ เขียนยัดไว้สิไปซื้อ
เพิ่ นเขียนให้เลยบ่
ครับผมก็ลุกขึ้นมาผมก็เขียนเลยเขียนไว้เลย
ของเพิ่นเนี่ยเขียนใส่กระดาษแดงจริงๆเลย
ครับเขียนเดมาให้เลย
เดมาให้
เออเอาลูกเอานี่ไป มันจังบ่ถูกบ่ยากกันพ้นหนี้พ้นสินไป
อืม
เว้าคุยกันโดนเติบแล้วเว้าแล้วเพิ่นก็จังบอกว่าหาข้าวหาน้ำมาให้พ่อใหญ่กินได้เด้อเพิ่นว่า
ครับหมุนตัวนี้
บ่ได้กินข้าว
อืม
หมุน
กินน้ำเพิ่นว่า
หมุนปุ่นข้างหลัง
อืม
ข้างหลังนี่
บ่ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า
อืม
อ๋อเราบ่ได้กินข้าวกินน้ำ ก็เลย
บ่ มีผู้ใดไปเด้มันเป็นศาลเก่าๆ
อืม
อยู่หั่น
อ๋อ
เอาพวกเขาไปเส้นไหวได้บ้างหัน
อยู่โพ้นเลย
อืม
ละ
ไปผมไปเบิ่งก็บ่เห็นหยัง
ห่วย
มีแค่ไอ้แผ่นไม้ลอยอยู่
เป็นตาไปซื้อเอาอีกเด้อ
บ่ผู้ใดเอาข้าวน้ำไปให้กิน
สามตัวแดงตึงครึ่งทั้งสามตัวเลยแม่นบ่
ครับทั้งสามทั้งสองตัวครับ
เมื่อหลังก็สิซื้อน้ำขวด้กับพญายลำไปเส้น
โอ เพราะว่า คนสุรินทร์งวดที่ผ่านมานี่เล่ากับฝันให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะ
ครับ อืมตองวดมักแม่น
ต่องวดนี่
แต่ลำนี่ฝันตองวดมักแม่นแม่นแม่นอีหลี
ไอ้นี่ถือว่าเลขเล่าในเข่าสองงวดเลยเด้
ครับ
งวดนี้ผมให้ยังสี่เลย
โอ
งวดนี้ให้สอง้โปเลยงวดนี้
ครับ
อืม งวดนี้คือมันออกวันที่ 16
นั่นแหละผมย่านผมลืมผมก็เลยเขียนไว้
ธันวานะครับ
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละเลย
ครับ เดี๋ยวให้บ้าที่เขียน
ครับ
ฝันตองวดแต่ตัวสีแดงเป็นพ่อใหญ่เพิ่นมาบอก
ครับเจ้าของหน้าคนละ
เจ้าของหน้าเพิ่นอยู่จะคนเหรอเพิ่นมาบอก
เพิ่นอยู่สองคน
โอ้เพิ่นอยู่ผัวเมียเพิ่น
ครับผัวเมีย แต่ว่าพ่อใหญ่อะไรผู้เขียนให้
อืม เป็นพ่อใหญ่ผู้ที่เขียนให้
ครับผู้เฒ่า
อืม
นี่นะ มันจีแดงเคืองๆเลยผู้เขียนให้
อืม
เพิ่นได้เว้าหยังอีกนี่บ่ครับ
ฉันก็ถามว่ามาแต่ไสแต่ไสผมก็บอกสู่เพิ่นฟังหมดนะ
ครับ
บอกฟังแล้วเพิ่นก็
โอ้ไก่ขันดีครับ
ว่าโอ้ยเป็นแต่ ทุกข์ยากแต่ลูกเอ้ยเพิ่นว่าทั้งแบกทั้งหามเพิ่นว่า
ครับ
ลูกเมียไปไสลูกเมียก็ปล่อยไว้บ้านพุ่นล่ะฝันยาวเด้
ฝันยาว
อืม
เออเอาไว้บ้านพุ่นล่ะผมก็มาเฮ็ดผู้เดียวทั้งแบกทั้งหามมา ซอยเพิ่นแล้วถ้าเพิ่นสิให้กินน่ะผมว่า
อืมมาเกี่ยวเขาอยู่หมองหันพอดี
เกี่ยวเขาอยู่หั่น
ครับ
ทั้งน้ำทั้งหยังแบกหัวซักหัวขวม
น้ำมันหลายมันใส่รถบ่ได้ ก็เลยเกี่ยวมือสิบ่
ผมก็ไปเกี่ยวสองมือแล้วเกี่ยวทั้งมัดทั้งแบก
อืม ครับ
เลี้ยงไว้กันแท้เนี่ย
อืม
มาน้องกับ
เพิ่นสงสารเนาะว่าโอ้คือเฮ็ดงานหนักแท้
อืม
<laughs> เวลามาเนี่ยผมก็ไปนั่งเศร้ามีแห้งนี่เนาะ นั่งเศร้ามีแห้งก็เปิดวิทยุนี่แหละเปิดหมอลำให้เพิ่นฟัง
อืม ครับ
มันมาเข้าความฝัน
ไผละเลขตัวใดล่ะโชว์ให้เบิ่งเลยเบิ่ง
ครับ
คุณสุรินทร์
อ่ะเลขฮะนี่เลข
นี่ครับเลขครับ
เลข
ผม
วันที่ 16
ยกโป้เลยครับ
ยกโปเลย
ธันวาคม
งวดนี้ยกโป้เลย
67
นั่นคนชิงลูกยำยากเลย
มีก็คือมี741เนาะโอ้เลขงามแห้งนี่ดี
741
เลขงามแห้ง
โอ้งวดที่แล้วตามจุดว่า41
เออ
เออ
741แล้วก็32เลขพี่น้องเลยตัวนี้
เลขพี่น้อง
ครับ
อืม
โอ้สิมาอีกบ่
พูดนะคนชิงลูก
อืม
32 เออเว้าแล้วคนขิงลูกว่าซั่น
ยำยาก <laughs> เอามาเขียนให้แดงจึงครึ่งเลยครับนี่
โอ้
โอ
อาจารย์ผม้จะยกโป้
ครับ
ก็คิดว่าจะเป็นอีกแนวทางในงวดวันที่ 16เนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับ
เพราะว่าหลายคนมีความเชื่อนะครับว่าถ้าฝันต่องวดนี่ส่วนมาก
มันสิแม่น
เลขซีเมนต์
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะเอานะครับก็เป็นแนวทางของอาจารย์ลำ
ครับ
สองงวดเข้ามาสองงวดติด
ครับ
นี่ถ้าเข้าอีกนี่จะเป็นงวดที่3เนาะ
ครับ เดี๋ยวเขามาตามให้ละเด้องวดที่3 นะครับ
ก็ ครับ เดี๋ยวจังไดกะโค้งสุดท้ายๆเฮาก็สิได้มาเบิ่งอีกเนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับ
สิมาย้ำให้ตลอด
ครับ
เพราะว่าเลขตัวนี้มันปล่อยตั้งแต่ต้นงวด
ครับ
เพราะว่าผมบ่เปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าผมบ่เคยฝันให้ว่าเพิ่นเขียนให้แบบนี้เขียน
เดี๋ยว งวดที่แล้วนี่บ่เชื่อเจ้าของ
ครับบ่เสียอย่างผม
งวดที่แล้วได้ 961ไปเชื่อแต่ของเมียบ่
ครับ มันงวนี่ผมครับ <laughs> เมียหลาย ลมไปน้ำเมียหลาย
ครับ
เพราะว่าเมียยืนยันในลมไปน้ำเมียหลาย
นี่แหละ
เออ
ครับ
เอาเมียก็ว่าอันเมียก็ได้แค่194เนาะ
ครับผม
ครับ
ตัดออกซอยออกกับเก้ากับหกกับอันเดียวกันยังว่าเว้าแล้วเว้าอีก
ครับนี่แหละครับผมฝันกัน
นี่แหละเนาะก็ขอบคุณ
เจ้าก็ได้หลาย
FC
ครับก็ให
เพิ่นอยู่
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เขามาเบิ่งกันเนาะ
้ สุขโชคมันๆให้ร่ำรวยๆครับ
ครับ
มีเงินมีทองไหลมาเทมาครับ
เป็นอะไรอาจารย์ลำเสมอ
ครับ
ได้ข่าวว่านอกจาก ฝันแม่นแล้วอาจารย์ยังมีการเบิ่งตำราเบิ่งหยังแม่นบ่
ครับครับ
เบิ่งได้เบิด
มีหยังเนี่ยอาจารย์เฮ็ดตอนนี้
ก็ มีม่วนลูกเสียเมียหายในที่หลาย
ลูกเสียเมียหาย
ครับ
อาจารย์สิไปตามให้บ่
ครับครับ
<laughs> นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีความเชื่อในเรื่องของ ศาสตร์เนาะไสยศาสตร์พวกนี้ละมนต์ดำมนต์หยังนี่ถือของมาก็มาให้อาจารย์เพิ่นถอนได้ ถ้าเบิ่งดวงเบิ่งนี่โทรมาได้
เป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยว่าซั่น ค่าคู่ค่าค่ายเพิ่นก็แล้วแต่
ครับ
เอาโทรมาถามเพิ่นเบอร์ใดล่ะคุณสุรินทร์
เบอร์ 061-234-6166 นี่ครับ
เอาโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนสิไอ้นี่เบอร์โทรเพิ่น
โชว์เบิ่งอีกทีหนึ่ง พร้อมทั้งตัวเลขพร้อมตัวเลขก็คือ741แล้วก็32งวดนี้ฝันเห็นแดงจึงคืงเลย
พร้อม ครับ นี่เบอร์โทรเนาะนะครับท่านใดอยากสิเบิ่งดวง
ครับ ครับ
การรักษาไสยศาสตร์อีหยังลูกเสียเมียหาย
ครับ
ติดต่อมาเบอร์นี่เนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์ลำหลายๆครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ